ภารกิจควบคุมช้างตกมัน เพื่อพาช้างกลับบ้าน บอกเลยว่างานนี้ไม่ง่ายอีกแล้ว เพราะต้องเข้าควบคุมช้างในป่า ทำให้หาจุดยิงยาก และช้างยังตกใจวิ่งเตลิดอีกด้วย หมอเดินทางมายังจังหวัดพังงา เจ้าของช้างแจ้งว่าช้างเข้าสู่ช่วงตกมัน ก้าวร้าวขึ้น ทำร้ายควานไม่ยอมให้ควานเข้าใกล้ หมอและทีมงานก็เลยเดินทางเข้าไปจุดที่ช้างอยู่ ซึ่งอยู่ในป่าลึกเข้าไปค่ะ เมื่อสิ้นสุดทางรถก็เดินเท้าอีกเล็กน้อย และหมอก็ได้พบกับพลายเดียว อายุประมาณ สี่สิบ ปี ตกมันมาได้ สอง วันแล้วค่ะ เมื่อหมอประเมินน้ำหนักช้างได้แล้ว หมอก็จะมาเตรียมลูกดอกยาซึม และที่ยากก็คือ ต้องคำนวณปริมาณยาซึมให้พอดี ไม่ให้ช้างซึมมากเกินไป ไม่อย่างนั้นเขาก็อาจจะเดินขึ้นรถไม่ไหวค่ะ เพราะเราจะต้องเคลื่อนย้ายช้างกลับบ้านด้วย แต่ถ้าช้างซึมน้อยเกินไป ก็อาจจะอันตรายต่อคนที่เข้าควบคุมค่ะ เมื่อเตรียมลูกดอกเสร็จแล้ว หมอก็เดินทางไปหาจุดยิงค่ะ ซึ่งเลือกตำแหน่งที่สูงกว่าช้างเพื่อความปลอดภัย และต้องเลือกจุดที่ไม่มีกิ่งไม้ขวางด้วยนะคะ เมื่อพร้อมแล้วหมอก็ปล่อยลูกดอกยาซึมค่ะ อันที่จริงเล็งที่บริเวณสะโพก แต่ช้างขยับตัวพอดีก็เลยได้ตำแหน่งสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ และเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะ หลังจากที่พี่ช้างซึมลงเล็กน้อย เขาก็มีอาการตื่นตกใจ ทำให้ปีนหนีขึ้นไปบนเนินด้านบน หมอก็เลยกังวลว่าเดี๋ยวเขาซึมเต็มที่ เขาจะเดินลงไม่ไหวค่ะก็เลยให้พี่ควานเนี่ยเรียกลงมา หลังจากที่ช้างซึมลงแล้ว พี่ควานก็สามารถขึ้นขี่คอได้ แล้วก็จะมีพี่ควานอีกคน แกะโซ่ที่หลักมัดช้าง เมื่อมั่นใจว่าช้างซึมลงเต็มที่แล้ว เราก็จะพาช้างออกจากป่า เดินทางไปยังรถบรรทุกที่มารออยู่แล้วด้านหน้าค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมาก เพราะตอนนี้อุปกรณ์ในการล่ามช้างคือถูกแกะออกหมดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าช้างอาละวาดขึ้นมาเนี่ย เขาก็อาจจะวิ่งมาทำร้ายคนได้ค่ะซึ่งระหว่างที่ช้างเดินไปก็จะมีพี่ๆควานหลายคนนะคะ ที่คอยเดินตามหลังเพื่อระวังภัยค่ะ และตอนนี้ก็สามารถพาช้างขึ้นรถได้แล้วอย่างปลอดภัย หมอก็คอยยืนข้างๆตรวจเช็คดูอาการช้างนะคะ ซึ่งรอบนี้ลูกดอกก็งออีกแล้ว เพราะว่าจังหวะที่ลูกดอกปักก้นเนี่ยหางของช้างก็จะสะบัดลูกดอกนะคะ ก็เลยทำให้เข็มงอ ยาก็เดินได้หมดหลอดเรียบร้อยค่ะตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันแล้ว หมอขับรถตามพี่ช้างอย่างใกล้ชิดนะคะ คอยสังเกตอาการอยู่ห่างๆค่ะ ซึ่งก็น่าตื่นเต้นพอสมควร เพราะว่าช้างอยู่ในอาการซึม ทำให้เวลารถเอนไปมาเนี่ย เขาก็จะทรงตัวยากเป็นพิเศษค่ะ แต่รถบรรทุกเนี่ยก็จะขับไม่เร็วมาก และไม่ต้องกลัวพี่ช้างจะตกนะคะ เพราะว่ามีเชือกผูกมัดไว้ด้านหน้าค่ะซึ่งจะช่วยไม่ให้ช้างถอยหลังได้ และหมอก็ตามไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ใช้เวลาเดินทางเกือบหนึ่งชั่วโมง ก็มาถึงหลักมัดช้างแห่งใหม่กันแล้วค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะคะ พี่ควานช่วยกันพาช้างลงจากรถค่ะ ส่วนหมอก็รีบเตรียมยาแก้ฤทธิ์ยาซึมเลย อย่างที่รู้ว่าช้างเป็นสัตว์ที่เซนซิทีฟต่อยาซึมมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นหมอก็จะให้ยาแก้ฤทธิ์ยาซึมทุกครั้งค่ะอันนี้พี่ควานก็พาช้างมากินน้ำ เพื่อจะทำให้ยาซึมขับออกได้เร็วขึ้น ระหว่างที่เตรียมยานั้นก็ต้องส่องไฟฉายตลอดเวลานะคะ เพราะว่าในป่ามืดมาก เมื่อเตรียมยาเสร็จเรียบร้อยแล้ว หมอก็เลยบอกพี่ควานว่า หมออยากจะเข้าไปให้ยาแก้ผ่านหลอดเลือดดำหลังใบหู เพราะว่าจะทำให้ช้างฟื้นเร็วกว่า และลดผลข้างเคียงของยาซึมได้ดีกว่า ตอนแรกพี่ควานก็ไม่มั่นใจนะคะ ว่าจะปลอดภัยหรือเปล่า แต่เมื่อสั่งให้พี่ช้างนั่งหมอบ เขาก็ยอมหมอบลงให้ค่ะ พี่ควานก็เลยช่วยกันระวังภัยให้หมอ ทำให้หมอเข้าไปฉีดยาแก้ยาซึม ผ่านทางหลอดเลือดดำหลังใบหูได้ค่ะ ฉีดปุ๊บพี่ช้างก็ฟื้นปั๊บเลย และแล้วภารกิจที่น่าตื่นเต้น และเสี่ยงชีวิตในครั้งนี้ ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ขอบคุณพี่ควานที่ช่วยกันพาช้างกลับบ้านนะคะ ให้พี่ช้างได้มีอาหารและน้ำเพียงพอตลอดช่วงตกมันนี้ สุขภาพแข็งแรงนะ พี่ช้าง